สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาอีกแล้วแหละไม่ร้านอาหารก็ร้านกาแฟวันนี้เป็นคิวของร้านอาหารค่ะ ตอนนี้เราอยู่แถวย่าน คิดว่าย่านอะไร <laughs> คือย่านที่มีร้านอาหารดีๆมันก็มีแค่สองย่านนะ ที่อยู่ใกล้บ้านคือย่านบานานี่กับย่านกูชานนะคะ วันนี้เรามาย่านบานานี่บานานี่เนี่ยไกลบ้านออกมานิดนึงนะ แต่ก็มีร้านอาหารดีๆเยอะนะคะ อย่างเช่นร้านนี้นะคะ ที่พาท่านผู้ชมมาดู เห็นไหมร้านชื่อว่า Travel East นะ เนี่ยค่ะ Travel East ก็คือเดินทางไปทางทิศตะวันออกนะ ร้านข้างนอกแต่งสวยนะเดี๋ยวให้ดูถนนรอบๆนะ ถ้าใครจะมานะมันอยู่ย่านบานานี่ถนนหมายเลข สิบแปด นะคะ road number หมายเลข สิบแปด ไม่ใช่ ยี่สิบแปด นะ เข้ามาเนี่ยเนี่ย road number สิบแปด ก็คือมาจากแยกตรงนั้น แล้วเข้ามานิดเดียวก็เจอร้านเลยนะคะ ชื่อร้านว่า Travel East นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ มีคุณลุง Hello thank you นี่นะคะ เข้ามาในร้านแล้ว นี่ให้ดูบรรยากาศในร้านก่อนนะ บรรยากาศในร้านประมาณนี้นะคะ คือบรรยากาศก็แบบแต่งแบบเป็นบูติกชิคๆนิดนึงนะ ไม่โบราณแต่งเป็นสมัยแล้วก็เน้นการออกแบบทางแบบสถาปัตยกรรมนะ มีแบบชั้นเชิง มีแบบห้อยไฟประดับต่างๆนะคะ เข้ามาก็เจอตรงนี้นะ เป็นเปียโน ซึ่งคิดว่าน่าจะเล่นได้ เล่นได้หรือเปล่านะ โอ้ <laughs> เล่นได้จริงๆด้วยนะคะ ที่สำคัญที่ถูกใจก็คือมีสิ่งนี้ค่ะ เลี้ยงปลาทองหนึ่งตัว ซึ่งที่บ้านก็เลี้ยงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเห็นปลาทองตัวนี้แล้วก็แบบเออปลาทองดูสุขภาพดีนะ หางสวยขนสวยไม่ใช่ขนหางสวยครีบเคลิบทุกอย่างสมบูรณ์เพียงแต่ว่าสงสารตรงที่เขาอยู่ในที่ที่ค่อนข้างแคบมากแล้วเขาตัวใหญ่นะคะ คือว่ายน้ำไม่กลับตัวก็ยังไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็อาจจะเลี้ยงประดับไว้เฉยๆอย่างน้อยก็มีมีไอ้สายออกซิเจนให้เนาะ อันนี้แล้วก็จริงๆก็มีห้องส่วนตัวด้วยนะคะเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็มีเนี่ยขึ้นบันไดได้ท่านผู้ชมนะคะถ้าเกิดเรามาเป็นคณะนะอยากจะมีห้องแยกเนี่ยก็ทำเป็นชั้นลอยตรงนี้ได้ มีที่นั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด นั่งได้เก้าที่ ถ้านั่งฝั่งนี้ด้วยก็น่าจะได้สิบที่นะคะ เนี่ยค่ะ ขอเปิดเขาดูหน่อยละกันเขาล็อกหรือเปล่านะ เปิดให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงอ่าโอเคไม่ล็อก ชมดูสิ ห้องส่วนตัวเป็นที่นั่งเจาะขาเจาะหลุมแบบญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีแอร์เปิดได้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเป็นไม้ประดับที่เขาปลูกไว้ทำที่ริมรั้วนะคะ ดูดีนะคะ มีกลิ่นนิดหน่อยนะ เพราะว่าอับนิดหน่อยเพราะว่าคงไม่ได้ใช้งานนะอ่ะลงไป มีชั้นลอยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดู อันนี้เป็นเป็นเคาน์เตอร์นะ ที่สั่งอาหารครัวจะอยู่ข้างใน อาหารดูน่าทานมากค่ะท่านผู้ชม เชฟกำลังทำอยู่เลยนะคะ เราสั่งเป็นสลัดอะโวคาโดปูนะ เนื้อปูแต่จริงๆมันคือปูอัดนะ อันนี้ค่ะกำลังเตรียมอาหารที่เราสั่งกันอยู่นะคะ และนี้ก็คือด้านในนะท่านผู้ชม ด้านในก็เนี่ยค่ะยังไม่มีคนโชคดีวันนี้เรามาเร็วนะคนที่ออกมากินกันสายเราก็เลยแบบได้ออกมาถ่ายอะไรได้โดยไม่มีคนนะ นี้ด้านในก็มีที่อยู่ประมาณสัก เก้าอี้สามตัวนะแล้วก็โต๊ะยาวตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีประดับ เป็นจานประดับเห็นไหม ก็คือแต่งสวยอะแต่งทันสมัยเนี่ยหลายคนถ้าเกิดมา bangladesh หรือไม่เคยมาได้ยินเรื่อง bangladesh หรือความรู้ที่มีอาจจะไม่คิดว่าเออ bangladesh ก็มีร้านดีๆสวยๆแบบนี้เหมือนกันนะคะเห็นไหม ชิคๆน่านั่งจริงมีอีกเยอะเลยถ้ามีเวลาเนี้ยเราก็ยังไปสำรวจได้อีกเยอะเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาไม่ได้ออกไปทุกอาทิตย์นะ เนี่ยแล้วก็ด้านในสุดตรงนี้ ก็มีโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งถ้าเกิดไม่อยากไต่บันไดไปตะกี้นะคะก็จะมีโต๊ะนั่งได้อีกแปดที่ตรงนี้นะ มาเป็นกลุ่มมาเป็นแก๊งเพื่อนก็สามารถเข้ามานั่งได้เนี่ยค่ะ ที่เพดานฝ้าเพดานด้านบนทำเป็นเหมือนเป็นไฟ แอล อี ดี นะถ้าเกิดปิดไฟเนี่ยน่าจะสวยนะคะเป็นไฟสีฟ้าเป็นจุดๆๆๆนะ เนี่ยห้อง ที่สำคัญก็คือมีมุมเล็กๆตรงนี้นะคะสำหรับคนที่มากินเราก็แบบเออรออาหารนานหรือว่าเบื่อไม่มีอะไรทำเนี่ยก็มีแบบกระป๋องกระเป๋าอะไรขายนิดนึงนะเป็นมุมเล็กๆนะ เนี่ยอย่างกระเป๋าใบนี้นะ น่าจะเป็นทำเป๋าทำจากจูดนะท่านผู้ชม เนี่ยท่านท่านผู้ชมดูสิ เนี่ยราคาเท่าไหร่เอ่ย เออไม่เห็นราคาไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ จะดูราคามีไหม อ่าอย่างเงี้ย เจ็ดร้อยเนี่ยค่ะราคา เจ็ดร้อยตะกร้านะใบนี้นะโอ้เป็นลายนี้น่ารักอะ่ะ เป็นลายริกชอน่ารักดีค่ะ สวยงาม คนเริ่มทยอยมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเมนูมีอะไรบ้างนะ
ลองทานข้าวทานข้าว
จานแรกมาแล้วนะคะเป็นสลัดนะคะ
Japanese mixed crab salad.
บอกว่าเป็นมิกซ์สลัดแล้วก็ใส่เนื้อปูจริงใส่ปูอัดมานะ
ครับ
แต่ก็ดูโอเคนะคะ ดูน่ากินมีส่วนที่เป็นอะไรไม่รู้ทอดมากรอบๆมาโรยข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะชิมดูนะว่าจานแรกออเดอร์เป็นยังไงค่ะ จานที่สองนะคะท่านผู้ชม เป็นทาโคสกรอบนะเป็นแป้งกรอบข้างนอกแล้วก็มี น่าจะมีข้าวแล้วก็เป็นไก่ด้วยนะคะแล้วก็ราดซอสมานะคะอันนี้ดูดีร้อนๆน่าจะอร่อย
มันมันใส่ไข่ไงจริง
เดี๋ยวลองชิมดูว่าจานที่สองเป็นยังไงค่ะ จานแรกไปหมดไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ สลัดอร่อยน้ำสลัดอร่อยเพียงแต่ว่าผักเนี่ยมันไม่หลากหลายเนาะ
ๆพี่หมอมด
สั่งสลัดที่ประเทศนี้ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่า
เอาหมอข้าวมา
สุดท้ายผักมันจะมีแค่กะหล่ำเป็นหลักนะกะหล่ำแครอทอะไรพวกนี้นะแต่ว่าผักที่เป็นใบๆอย่างพวก red oak green oak เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีสั่งสลัดประเทศนี้ต้องทำใจเล็กน้อยนะคะ
จะได้อารมณ์ ดี
เดี๋ยวชิมกันจานนี้ต่อไป โอเคค่ะออเดอร์จานที่สามมาแล้วนะคะเป็น อะไรนะมากิโรใช่ไหมคะ
Tiger มากิโล
tiger มากิโร tiger คือ tiger prawn นะเป็นกุ้งอยู่ข้างในนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนะ กำลังดีนะคะ ราดซอสมาสวยงาม เดี๋ยวมาดูแล้วก็ขิง ขิงดองสีแปลกๆ สีมันเนื้อนะ ขิงดองบ้านเรา จะสีออกชมพู
One more, not too much salt. One more for yeah, eat eat eat. Not too much. This one, but not a little sauce, but
อันนี้ก็คืออันนี้ดูออกเลยเป็นเทมปุระ platter นะคะ มีทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็มี อันนี้นะคะ main course มาแล้วนะคะ อันนี้ในเมนูก็คือ โตเกียว beef ราเมนนะคะ ตอนแรกกะว่าจะสั่งมาแบ่งกันทาน แต่ปรากฏว่าเออจานมันไม่ไม่ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมมันก็เลยคนละจานก็น่าจะเพียงพอนะคะ เดี๋ยวจะชิมดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขอดมกลิ่นกันนะ อืมกลิ่นก็กลิ่นราเมนดีคล้ายๆต้มยำนิดนึงเหมือนกันนะคะท่าทางจะอร่อย เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไงค่ะ มาดูจานอื่นค่ะ หมดแล้วค่ะ <laughs> เหลือชิ้นเดียวชิ้นเดียวละใกล้หมดละ เฮ้
เอาก่อนเอาก่อน
ของหวานมาแล้วค่ะ
Can I clean?
please อันนี้เป็นของหวานนะคะที่สั่งมา ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เพราะว่ามันชุบแป้งซะจนแบบดูไม่ออกนึกว่าไส้กรอก แต่จริงมันคือกล้วยนะคะท่านผู้ชม มันคือกล้วยที่ชุบแป้งหนาๆ เหมือนแป้งทอดมันขนมอะไรบ้านเราอะสีส้มๆ แล้วก็มีโปะไอติมมาข้างบนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอย่างสุดท้ายที่สั่งมานะ เป็นของหวานนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะ แต่ดูจากแป้งแล้วเนี่ยมัน เออ ก็แปลกดีไม่ค่อยเห็นแบบเป็นแป้งเกล็ดขนมปังแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ นี่นะคะออกมาแล้วนะคะ เลขที่ออกได้แก่นะคะ มื้อนี้อาหารเดี๋ยวไล่อีกทีนะก็นอกจากเครื่องดื่มเราก็จะมีพวกเทมปุระทอดนะคะ แล้วก็
หารไปสามสิบสาม
สลัดปู
มื้อนี้สองพันบาท
แล้วก็ทาโก้ไก่นะคะ แล้วก็ มากิโรนะน้ำ
ถูกไหม
แล้วก็ราเมงสองชาม แล้วก็กล้วยทอดหนึ่งอย่างนะคะ total อยู่ที่เท่านี้ค่ะ
สามสิบ
ห้าพันเก้าร้อยสิบสาม ตาก้านะ ก็ประมาณ หกพัน บาท เซละมื้อนี้ก็ประมาณ สองพัน บาท นะ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพัน บาท ถือว่าโอเคนะ กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็อาหารในร้านนะคะ ถือว่าโอเคค่ะงั้นเจอกันใหม่ episode หน้านะคะ
It's okay.
วันนี้ลาไป ก่อนกับร้านชื่อว่า
Thank you. Thank you.
Travel East นะ คะเดิน
If you have policy, tell me
ทางไปทางตอนออกนะคะ Travel East นะคะ
because we work at embassy.
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Right here, so.